วิธีสมัครสินเชื่อสำหรับพนักงานประจำผ่านแอป Good Money สินเชื่อส่วนบุคคล Good Money เป็นสินเชื่อที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีวิต เพื่อการประกอบอาชีพ มีรูปแบบการให้สินเชื่อแบบเป็นเงินก้อน และผ่อนชำระคืนเป็นงวดๆ ด้วยการชำระยอดคืนเดือนละเท่าๆกัน หรือเป็นรูปแบบการให้วงเงินสินเชื่อแบบหมุนเวียน และผ่อนชำระคืนแบบขั้นต่ำ หรือมากกว่าก็ได้ ซึ่งเมื่อมีการชำระคืนจำนวนเงินดังกล่าว จะหมุนเวียนเพิ่มกลับมาเป็นวงเงินให้เบิกใช้ได้อีก สำหรับท่านที่ยังไม่ได้สมัครแอป Good Money ท่านสามารถดูคลิปวิธีสมัครแอป Good Money ได้จากลิงก์ใต้คลิป มาดูคลิปวิธีสมัครสินเชื่อสำหรับพนักงานประจำผ่านแอป Good Money ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีสมัครสินเชื่อสำหรับพนักงานประจำ เอกสารจำเป็นสำหรับพนักงานประจำที่ใช้ประกอบการขอสินเชื่อ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. เอกสารเครดิตบูโร 3. สลิปเงินเดือนปัจจุบันหรือเอกสารรับรองเงินเดือน 4. ข้อมูลบัญชีธนาคารที่จะใช้ในการรับเงิน 5. ข้อมูลผู้ติดต่อในกรณีฉุกเฉิน ตัวอย่างเอกสารอื่นๆ เช่น ใบรับรองการเปลี่ยนชื่อ 50 ทวิ สัญญาจ้างงาน และอื่นๆ ถ้ามี หมายเหตุ กรุณาเตรียมเอกสารเครดิตบูโรหากท่านทำการยืนยันตัวตนด้วยวิธีการ eKYC อาชีพพนักงานประจำสามารถขอสินเชื่อประเภท สินเชื่อส่วนบุคคล และนาโนกู๊ดมันนี่ สินเชื่อส่วนบุคคลกู๊ดมันนี่ ให้กดปุ่มสมัครเลย จะเข้าสู่หน้าผลิตภัณฑ์สินเชื่อ ซึ่งจะมีให้เลือกสินเชื่อส่วนบุคคลกู๊ดมันนี่ สินเชื่อนาโนกู๊ดมันนี่ ให้เลือกสินเชื่อที่ท่านต้องการสมัคร จากนั้นกดปุ่มสมัครสินเชื่อ จะเข้าสู่หน้าสมัครสินเชื่อ ให้ท่านกรอกข้อมูลทั่วไปของผู้ขอสินเชื่อ ข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพ ให้เลือกพนักงานประจำ กรอกข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพให้ครบทุกช่อง จากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อ ให้เลือกวงเงิน เลือกระยะเวลาการผ่อน เลือกวันครบกำหนดชำระ เลือกรูปแบบการรับเงิน จากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อ กรอกข้อมูลส่วนบุคคลได้แก่ ระดับการศึกษา เพศ สถานภาพ จำนวนบุตรที่ทำงานแล้ว จำนวนบุตรที่ไม่ได้ทำงาน จากนั้นกดดำเนินการต่อ กรอกข้อมูลการทำงานได้แก่ ชื่อสถานที่ทำงาน เบอร์ติดต่อที่ทำงาน ตำแหน่งงาน ระยะเวลาทำงานปัจจุบัน ระยะเวลาที่ทำงานทั้งหมด จากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อ กรอกข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันได้แก่ ประเภทที่พักอาศัย ระยะเวลาที่พักอาศัย สถานการณ์อาศัย และกรอกข้อมูลที่อยู่ปัจจุบัน จากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อ ข้อมูลบุคคลอ้างอิง ให้ท่านระบุบุคคลอ้างอิงสองท่าน บริษัทอาจติดต่อบุคคลอ้างอิง เพื่อยืนยันสถานะความสัมพันธ์และสถานะทางกฎหมายของบุคคล โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่ารายชื่อบุคคลอ้างอิงดังกล่าวที่ท่านระบุไว้ได้รับความยินยอมโดยชอบแล้ว ให้กรอกข้อมูลบุคคลอ้างอิงจำนวนสองท่าน ได้แก่ ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรติดต่อ ความสัมพันธ์ จากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อ เลือกบัญชีธนาคารที่ท่านต้องการเพื่อใช้รับเงิน จากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อ แนบเอกสารที่เกี่ยวข้อง ให้อัปโหลดเอกสารและตรวจสอบให้ครบทุกช่องที่มีเครื่องหมายดอกจัน ได้แก่ สำเนาบัตรประชาชน ใบรับรองการเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุล สลิปเงินเดือนปัจจุบัน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน จากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อ ให้ท่านอัปโหลดรายการเดินบัญชี 6 เดือน อัปโหลดเอกสารเครดิตบูโร กรอกระดับคะแนนเครดิต อัปโหลดหลักฐานการประกอบธุรกิจ จากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อ ให้ตรวจสอบข้อมูลการสมัครขอสินเชื่อของท่าน เมื่อเห็นว่าถูกต้องแล้วให้กดยืนยัน ทำรายการสมัครสินเชื่อสำเร็จ ระบบจะส่งแจ้งเตือนผลการพิจารณาให้ท่านทราบอีกครั้ง ท่านสามารถตรวจสอบสถานะโดยการกดปุ่มตรวจสอบสถานะ วิธีการยืนยันรับวงเงิน ระบบจะส่งแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน และข้อความไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้ กรุณากดรับวงเงินภายใน 15 วัน ให้กดปุ่มตรวจสอบสถานะ คุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อส่วนบุคคลกู๊ดมันนี่ วงเงิน 10,000 บาท กรุณากดดำเนินการต่อเพื่อทำสัญญาภายใน 15 วัน ให้กดปุ่มดำเนินการต่อ สถานะการสมัครสินเชื่อของท่านผ่านการอนุมัติ ให้กดปุ่มทำรายการต่อ ท่านสามารถเลือกปรับวงเงินที่ท่านต้องการได้เลย เลือกรับเงินก้อนครั้งเดียวหรือรับวงเงินหมุนเวียนได้ ปรับเพิ่มหรือลดวงเงินได้แต่ต้องไม่เกินที่ได้รับอนุมัติ เลือกระยะเวลาการผ่อนได้ เลือกวันครบกำหนดชำระได้ กดปุ่มยืนยัน อ่านสัญญาสินเชื่อ จากนั้นกดปุ่มยืนยันการทำสัญญาสินเชื่อ กรอกอีเมลที่ใช้ในการจัดส่งเอกสารสัญญาสินเชื่อในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ จากนั้นกดปุ่มส่ง OTP กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทางอีเมล จากนั้นกดปุ่มยืนยัน ดำเนินการสำเร็จ ระบบทำการส่งสัญญาสินเชื่อไปยังอีเมลของท่านเรียบร้อยแล้ว กรุณาตรวจสอบกล่องข้อความของท่าน ระบบจะทำการโอนเงินไปยังบัญชีรับเงินของท่านที่ระบุไว้ หากไม่ได้รับเงินภายใน 24 ชั่วโมง กรุณาติดต่อคอลเซ็นเตอร์ โทร 02 024 3888 จะมีข้อความแจ้งเตือนมาที่แอป Good Money ยินดีด้วยท่านได้รับการอนุมัติวงเงินสินเชื่อส่วนบุคคล Good Money เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีพ เพื่อประกอบอาชีพจำนวน 5,000 บาท ให้กดปุ่มยืนยัน วิธีการชำระคืนเงินกู้ยืมสินเชื่อส่วนบุคคล Good Money ท่านสามารถตรวจสอบยอดเงินที่ต้องชำระคงเหลือได้ที่หน้าแอป โดยให้กดปุ่มสินเชื่อของฉัน หากต้องการชำระเงินให้กดที่ปุ่มชำระเงิน ท่านสามารถเลือกชำระเต็มจำนวนหรือระบุจำนวนที่ต้องการชำระได้ โดยเลือกช่องทางการชำระเงินได้ 2 ช่องทางได้แก่ แอป MyMo และ QR Code เลือกช่องทางการชำระเงินจากนั้นกดดำเนินการต่อ ท่านสามารถชำระเงินกู้ยืมได้ผ่าน QR Code โดยให้กดปุ่มบันทึก QR Code ระบบได้บันทึก QR Code ไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านนำ QR Code ไปชำระเงินในแอปธนาคารของท่านได้ หากท่านทำการชำระเรียบร้อย ในหน้าสินเชื่อของฉันจะขึ้นประวัติการชำระเป็นยอดเงินที่ท่านได้ทำการชำระ ท่านสามารถขอสินเชื่อใหม่ได้ในกรณีที่ชำระคืนเงินกู้ยืม 30% ของสินเชื่อเดิม เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสมัครสินเชื่อสำหรับพนักงานประจำผ่านแอป Good Money สินเชื่อส่วนบุคคล Good Money เป็นสินเชื่อที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีพ เพื่อการประกอบอาชีพ มีรูปแบบการให้สินเชื่อแบบเป็นเงินก้อนและผ่อนชำระคืนเป็นงวดๆ ด้วยการชำระยอดคืนเดือนละเท่าๆกัน หรือเป็นรูปแบบการให้วงเงินสินเชื่อแบบหมุนเวียนและผ่อนชำระคืนแบบขั้นต่ำหรือมากกว่าก็ได้ ซึ่งเมื่อมีการชำระคืน จำนวนเงินดังกล่าวจะหมุนเวียนเพิ่มกลับมาเป็นวงเงินให้เบิกใช้ได้อีก ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ